สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero อีกแล้วนะครับ วันนี้ว่างๆนะครับ เรามาทำคลิปรีวิวกันอีกดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คืองาน Master Grade หนึ่งต่อร้อยนะครับ Astray Red Frame นะครับ เป็นงานจีนนะครับ ค่าย MJH นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับพี่นายได้ทำคลิป รีวิวแกะกล่องนะครับ unbox ของเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ไอใจก็เข้าใจว่าเรารีวิวไปแล้วนะลืมนะครับลืม ผมก็ได้ไปรีวิวเจ้า Astray Blue Flame ไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นต่อทีหลังตัวนี้อีกนะ อ่าคราวนี้เรามาดูรีวิวของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับ Astray Red Frame โมเดลค่ายจีนนะครับของค่าย MJH นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าตัวนี้ที่จะได้มากันก่อนนะครับในกล่องนี้นะครับผม ครับผมทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือสิ่งที่เราจะได้มานะครับหลังจากที่ประกอบโมเดลตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะมีอาวุธต่างๆนะครับมือนะครับแล้วก็ Action Base นะครับ แต่ Action Base เนี่ยผมเอาไปใส่เอ Strike ไว้อยู่นะในส่วนมือที่จะได้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่กับที่ตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นมือในรูปแบบต่างๆนะครับมือกำ นะครับ มือลักษณะการจับฝักดาบหรือจับดาบอะไรแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะมือแบนะครับ มือลักษณะกลางแบแบบนี้นะครับ ตัวโล่นะครับตัวนี้สามารถติดที่แขนของตัวโมเดลได้นะครับ ปืนนะครับ beam rifle นะครับ เอฟเฟกต์ part แสงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเอฟเฟกต์ part แสงเนี่ยเราจะเล่นกับเจ้าตัวฝักดาบนะครับด้ามดาบที่อยู่ข้างหลังนี้ครับ ด้ามดาบตัวนี้นะครับสามารถถอดออกมาได้นะครับนี่แบบนี้นะฮะถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้ากับเอฟเฟกต์ part แสงนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นตัวดาบนะครับ ให้มาทั้งหมดสองชิ้นนะครับผม ซ้ายขวา ในส่วนของไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือ ดาบนะครับ เกเบราสไตร์นะครับผม เป็นดาบคาตานะดาบซามูไรของ Red Flame นะครับซึ่งเอกลักษณ์ของ Red Flame ก็คือตัวดาบซามูไรนี่แหละนะครับ ลักษณะดาบของค่าย MJH ตัวนี้จะเป็นดาบใหญ่ๆนะ ด้านในก็จะเป็น นี่มีเปลวไฟนะครับเปลวไฟสีส้มๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามสวยงามสวยงามนะครับผม ดูนิดนึงในส่วนที่เป็นสีทองนะครับที่มีมาให้จะไม่ใช่ทองแบบตุ่นๆนะจะเป็นทองแบบว่า ยังไงอะทองด้านอะทองด้านนะครับแต่ก็สวยงามดีนะครับ แยกสีมาค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัวโมเดลตัวนี้นะครับดูลักษณะการแยกสีของดาบมานะครับ ทางฝักดาบก็จะ มีการแยกสีมานะครับนี่สีทองนะครับสีแดงนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับผมแยกสีมาดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Action Base นะครับที่มีมาให้นะครับในกล่องนี้นะครับแต่ว่าผมเอาไปติดเจ้าตัว Strike แล้วนะครับตัวนี้ Action Base ก็จะเป็น Action Base ธรรมดานะครับไม่มีลวดลายอะไรมากมายพิเศษนะครับผม โอเคครับทีนี้มาดูด้าน detail ของตัวหุ่นกันนะครับ สำหรับงานของ MJH ตัวนี้นะครับก็จะก๊อปเวอร์ชัน High Resolution มานะครับซึ่งรูปแบบของตัวหุ่นนะครับก็จะ บึกๆแบบนี้นะครับ นี่ ที่ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ใช่ไหมนะครับมันจะดุดันนะครับบึกๆแบบนี้แหละนะครับเหมือนนักกล้ามเหมือนหุ่นนักกล้ามนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับตัว ของบันไดนะครับที่เป็น Astray Red Frame ตัวต้นแบบตัวต้นฉบับเนี่ยนะครับมันจะเห็นความแตกต่างก็คือ อันนี้จะผอมเพรียวกว่านะครับบางกว่านะครับผม ส่วนเวอร์ชัน High Resolution ของ MJH เนี่ย นี่มันจะมีกล้ามครับมันจะบึกๆนะครับสำหรับตัวหุ่นนะครับผมดูขาก็รู้แล้วนะ ใหญ่ต่างกันเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ detail นะครับคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับรูปแบบคร่าวๆของหุ่นตัวนี้นะครับผม นี่ รูปลักษณ์ของตัวหุ่นนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือมันจะมีมิติมากเลยนะเนี่ยมันจะเป็นทำออกมาลักษณะเหมือนกล้ามเนื้อนะครับเหมือนกล้ามเนื้อมนุษย์อย่างนี้นะครับ ดูดิ นะฮะ นี่ ดูตรงช่วงอกช่วงช่วงกล้ามท้องนะครับ ช่วงหลังอย่างนี้นะครับ นี่ มันมี มิติมี texture อะไรเยอะนะครับมีมากเลยนะครับชิ้นส่วนต่างๆก็ถือว่าทำได้การแยกสีต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะ ไม่มีถือว่าพลาดนะครับสาย Astray นะครับ ในส่วนของ decal นะครับ water decal นะครับหรือ decal น้ำเนี่ยไม่มีมาให้นะครับในกล่องนี้นะครับ ที่เห็นลวดลายอย่างนี้ก็คือเราต้องสั่งแยกนะพวกนี้นะครับผมแต่ว่าของพี่น้าเนี่ยคือสั่ง pre-order มานะครับทางร้านเขาก็แถมมาให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะไปซื้อตัวนี้ก็ต้อง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับอาจจะต้องสั่งแยกนะครับตัวนี้ ที่เป็นลายซากุระแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็คือ Astray Red Frame นะครับ MJH Version High Resolution นะครับ สำหรับเจ้าตัว Red Frame ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างจาก Astray Blue Frame นะครับก่อนหน้านี้นะครับ Astray Blue Frame นะครับก็จะต่างกันแค่ เฟรมที่เป็นสีแดงสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับผม ในด้านจุดขยับนะครับผมก็จะมีมาทั่วตัวเลยนะครับก็จะเป็นการขยับพื้นฐานนะครับของ Master Grade ทั่วไปหรือ Action Figure ทั่วไปนะครับผม นี่ แต่การขยับ นี่ ทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับการขยับ ถือว่าทำได้ ดีมากๆนะครับมีจุดสไลด์จุดขยับเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของในส่วนของขานะครับ งอได้แบบอย่างเยอะนะครับ งอได้สุดเลยนะครับอ่ะเห็นไหม งอได้อย่างสุดนะครับตัวนี้ ด้านปลายเท้านะครับก็จะ เป็นลักษณะเหมือนนิ้วของซามูไรนะนะครับนี่ก็งอได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับในคลิปรีวิวของ Astray Blue Flame นะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ MJH ของผมเลยนะครับเป็นตัวที่ผมต่อตัวแรกนะครับของค่าย MJH นะครับซึ่งความประทับใจนะครับที่ต่อตัวนี้มาก็คือจุดขยับที่มันแน่นหนาดีมากนะครับทำให้การ action ต่างๆนะครับท่า action ที่เราเวลาเราจัดท่าเนี่ย ไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะครับแข็งแรงมากๆนะครับสามารถจัดท่าได้หลากหลายมากนะครับ นี่อย่างขาเนี่ยองศาการงอของมันทำได้เยอะมากๆนะครับทำให้การจัดท่านี่เท่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกใน Astray Blue Flame นะนะ ก็เดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูรีวิว Astray Blue Flame ก็ลองกลับไปดูนะครับ ในแง่ของการประกอบนะครับก็คือ แน่นดีมากนะครับไม่มีการซ่อมนะครับซึ่งงานจีนเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องการซ่อมพวกเหลาพวกคว้านอะไรต่างๆนะตัวนี้ไม่มีนะครับผม ต่อแบบ smooth เลยนะครับก็อาจจะมีใช้แรงกดบ้างนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใช้แรงกดบ้างแต่ก็ ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะครับ จุดขยับมันแน่นมากเลยนะนะครับ ด้วยความที่มันแน่นเนี่ยแต่การขยับมันมันไม่ได้ฝืนมากนะครับทำให้แบบการจัดท่าจัดทางอะไรเนี่ย แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับ สำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นตัวแรกนะครับของค่ายที่ออกมานะครับราคาที่ผมได้มาตอนนั้นนะครับราคาก็จะประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ไม่น่าจะหลุดประมาณพันนิดๆนะครับไม่น่าเกินพันร้อยนะครับก็ลองไปหาดูนะครับ ของร้านgunplaที่คุณเล่นอยู่แล้วกันนะนะครับผมในด้านส่วนสูงของ Astray Red Frame นะครับก็สูงอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เซนนะครับตัวนี้นะครับ จุดที่ไม่โอเคเท่าไหร่ของตัวนี้นะครับก็คือเวลาเราติดฝักดาบเนี่ย นะครับที่ข้างเอวเนี่ยมันค่อนข้างจะหลวมนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะกับเจ้า Blue Flame นะครับมีจุดเดียวนะฮะที่หลวมนะครับผมแต่ก็สามารถแก้ได้นะครับด้วยการใช้ ทิชชู่ก็ได้ทิชชู่ในการอุดเพิ่มความหนาของมันไปนะครับหรือไม่ก็ใช้น้ำยาทาเล็บนะครับทา นะครับเพื่อเพิ่มความหนาไปทำให้มันจะทำให้แน่นขึ้นนะนะครับก็มีแค่จุดเดียวนะครับที่ เป็นปัญหาของเจ้าตัวนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับพี่นาขอสรุปให้นิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มงานจีนนะครับอยากจะลองเล่นงานจีนนะครับตัวนี้ก็สามารถเริ่มได้นะครับ Master Grade นะครับ Astray Red Frame MJH นะครับผมก็สามารถเริ่มได้นะครับซึ่งจุดขยับการประกอบไม่ยากมากนะครับแล้วก็จะได้หุ่นที่บึกๆเท่แบบนี้เลยนะครับ ค่ายนี้นะครับเป็นหนึ่งในค่ายที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับสำหรับ ค่ายจีนนะครับ นี่ออกมาตัวไหนผมก็ซื้อเลยนะครับผม ก็ถือว่าแนะนำนะครับนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับค่ายจีนนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ถ้าหากนำเสนออะไรที่ผิดไปหรือว่าตกหล่นไม่ครบถ้วนยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงก็สงสัยตัวไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันนะโอเคครับสวัสดีครับ